ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ พุทโธ พุทโธ
ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม คือคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า และ พระสุปฏิปันโนสงฆ์ พระสงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมคำสั่งสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น วันนี้ ตรงกับวันเสาร์ ที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ผ่านวัน เข้าพรรษามา1 สัปดาห์ พระภิกษุสามเณร ผู้บวชเข้ามา จำต้องมีกิจ มีภาระหน้าที่ ที่จะพึงประพฤติปฏิบัติ ซึ่งแยกเป็นสองลักษณะ คือคันธธุระ และวิปัสสนาธุระ คือการศึกษาเล่าเรียน ในพระธรรมคำสั่งสอน ในพระพุทธศาสนา และการนำ พระธรรมดังกล่าวนั้น มาฝึกฝนมาปฏิบัติ ให้เกิดผลดีต่อตนเอง และนำผลดังกล่าวนั้น ไปชี้แจงแสดง ต่อบุคคลอื่น ฉะนั้นผู้ที่บวชเข้ามา ในคณะสงฆ์ จึงได้วางระเบียบ ที่จะต้องศึกษา เล่าเรียนให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ที่เรียกว่านักธรรม ซึ่ง แยกเป็นสองแผนกคือ แผนกธรรม และแผนกบาลี แผนกธรรมนั้น คือการศึกษา ในวิชาการต่างๆ ซึ่งเป็นภาษาไทย สามารถที่จะเข้าใจในความหมายต่างๆดังกล่าวนั้นได้ แบ่งเป็น3ชั้น การศึกษา คือนักธรรมชั้นตรี นักธรรมชั้นโท และนักธรรมชั้นเอก มีการศึกษาการเรียนการสอน และก็มีการวัดผล ของการเรียนการศึกษานั้นๆ ปีละ1 ครั้ง ส่วนแผนกบาลี คือการมุ่งเน้นการเรียนภาษาบาลี สามารถอ่าน แปล ในภาษาบาลีนั้นได้ ท่านแบ่งชั้นของการศึกษาไว้ 9 ชั้นการศึกษา เรียกว่าประโยค ประโยค 1 ประโยค 2 ประโยค 3 ประโยค 4 ประโยค 5 ประโยค 6 ประโยค 7 ประโยค 8 และประโยค 9 ประโยค 1 ถึง 3 เรียกว่า ปริญญาตรี 4 5 6 เรียกว่าปริญญาโท 7 8 9 เรียกว่าปริญญาเอก สำหรับที่วัดอุทกเขปสีมาราม สำนักเรียนของเรา จะเริ่มเปิดการเรียนการสอนในแผนกนักธรรม ในวันนี้ คือแรม9ค่ำ มีการเรียนการสอน ในนักธรรมชั้นตรี ชั้นโทชั้นเอก โดยเฉพาะนักธรรมชั้นตรีสำหรับผู้ที่บวชเข้ามาใหม่ จะมีการศึกษา4 รายวิชา คือวิชากระทู้ธรรม เป็นการอธิบายหลักธรรมะ ที่เราได้ศึกษาเรียนรู้ ในวิชานี้ การอธิบายธรรม โดยการเขียน ตามรูปแบบที่ท่านกำหนดไว้ วิชาที่สอง คือวิชาธรรมะ ธรรมะท่าน จำแนกไว้เป็นสองส่วน คือธรรมะทั่วไป ทั้งพระ ภิกษุสามเณร ทั้งบุคคลฆราวาสสามารถศึกษาได้ นำไปปฏิบัติได้ อีกส่วนหนึ่งเรียกว่าคิหิปฏิบัติ อันนั้นเน้น ธรรมะที่ใช้ในการ ครองเรือน ครองตนครองคนครองงาน อันจริงก็ศึกษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจกันทั้งสองอย่าง แต่ท่านใช้คำว่าคิหิปฏิบัติ คือข้อปฏิบัติสำหรับ ผู้ที่เป็นฆราวาส เช่นบางข้อ ที่บอกว่าเน้นสำหรับฆราวาสก็คือเช่นข้อที่ ให้มีความขยันหมั่นเพียรในการแสวงหาทรัพย์ สำหรับพระ ภิกษุสามเณรเราไม่ได้มุ่งการปฏิบัติเพื่อแสวงหาทรัพย์ มีความแตกต่างกัน วิชาที่สามคือพุทธประวัติ ศึกษาประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่เริ่ม เกิดที่ไหนในชมพูทวีป ชมพูทวีปคือที่ไหน เกิดใน ชาติสกุลใด เรียกว่าศึกษาตั้งแต่ เริ่ม ไล่มา จนกระทั่ง เสด็จดับขันธปรินิพพาน มีการถวายพระเพลิงจนเหลือ พระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็มีการแจกจ่าย อันนี้เป็นแบบที่ท่านวางไว้ให้ศึกษา ในนักธรรมชั้นตรี รวมถึง เรื่องของศาสนพิธี ให้มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติ เกี่ยวกับพิธีกรรม อันเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ว่ามีลักษณะอย่างไรทำอย่างไร อันไหนเรียกว่าบุญพิธีกุศลพิธีอะไรเหล่านี้ อันนี้รวมอยู่ในพุทธประวัติ และวิชาสุดท้ายคือวิชาวินัย ข้อประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์ วิชานี้ถือว่ามีความสำคัญ ถ้าหากเป็นพระ ไม่เข้าใจเรื่องพระวินัย ก็ถือว่าใช้ไม่ได้ แม้เวลาท่านไปสอบ ถ้าหากท่านสอบผ่าน3วิชา แต่วิชาวินัยไม่ผ่าน ก็ถูกปรับ ตก ฉะนั้นต้องให้ความสำคัญ การสอนนั้น จะเริ่มจากการสอนวิชาวินัย เรียกว่าวินัยบัญญัติ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจจะได้ประพฤติปฏิบัติถูก นี่คือรายละเอียดในวิชา นักธรรมชั้นตรี ที่ท่านจะต้องศึกษาเล่าเรียน เวลาเรียนเริ่มตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึง ก่อนออกพรรษาประมาณ7วัน จะมีการวัดความรู้ เรียกว่าสอบธรรมสนามหลวง อยู่ในพระราชูปถัมภ์ ขององค์พระมหากษัตริย์ องค์พระมหากษัตริย์พระองค์ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการศึกษา จึงอยู่ในพระราชูปถัมภ์ของพระองค์ท่าน ผู้ที่ เป็นครูบาอาจารย์ ที่จะถ่ายทอดวิชาต่างๆ ซึ่ง ได้แบ่งผู้รับผิดชอบไว้แล้ว ท่านจะต้องถ่ายทอดวิชาให้ผู้เรียน เกิดความรู้ความเข้าใจอย่างแตกฉาน การเรียนการสอน ควรจะทำให้เป็นระบบ เช่นมีแผนการสอน กำหนดระยะเวลา สัปดาห์นี้ จักสอนอะไร สอนถึงไหน มีการประเมินผล แต่ละสัปดาห์ คือการสอบ และสามารถกลับมาดูทบทวนในสิ่งที่ท่านสอนไป เรียกว่ามีแผนการสอนแล้วก็จะเป็นไปตามแผนนั้นๆ จะไม่สอนแบบสเปะสปะ มีแผนการสอนบันทึกการสอน สามารถที่จะตรวจสอบได้ แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวอาจารย์ผู้สอนเอง แต่ละปีท่านก็ไม่ต้องมาปวดหัวเตรียมการสอนอะไรวุ่นวาย เพราะเรามีอยู่แล้ว อย่างนี้เป็นต้น แบ่งช่วงระยะเวลาให้เหมาะสม สำหรับผู้เรียน เราต้องยอมรับในสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจ เราเปิดใจกว้าง ทำตนให้เป็นน้ำที่พอง ไม่เป็นน้ำล้นถ้วย ครูบาอาจารย์ท่านสอนอะไร เราตั้งใจฟัง ใจจดจ่อ หูตาดูหูฟัง มีความอดทน ต่อความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการต้าน เช่นความเกียจคร้าน ความง่วงเหงาหานอน มีเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ เราต้องมีความอดทนปฏิบัติทำหน้าที่ในความเป็นนักเรียน อดทนต่อสภาพสังขารร่างกาย อดทนต่ออารมณ์ พร้อมทั้งมีวิริยะคือความภาคเพียร ที่จะต้องศึกษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ตาดูหูฟัง ไม่เข้าใจ ไตร่ถาม อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้ ฟังจำไม่ได้ จดบันทึก เลคเชอร์ไว้ วันนี้ วันที่ 19 กรกฎาคม 2568 เริ่มเรียนเวลา 13 นาฬิกา อาจารย์ผู้สอนชื่อนี้ชื่อนี้ ได้อธิบายเรื่องนี้ เขียนบันทึกโน้ตย่อๆไว้ให้เข้าใจ ท่านโน้ตเอาไว้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ เวลาท่านมาทบทวนท่านก็เข้าใจง่าย แต่ที่ให้ดีกว่านั้นก็คือ ให้เราอ่านหนังสือล่วงหน้ามาก่อน เช่นวิชาวินัย เราอ่านหนังสือนวโกวาทล่วงหน้ามาก่อน อนุศาสตร์8อย่าง นิสัย4 อกรณียกิจ4 ปัจจัยเพื่ออาศัยของบรรพชิตนะอ่านล่วงหน้ามา การอ่านล่วงหน้าบางครั้งเราอาจจะไม่เข้าใจ แต่สมัยนี้เมื่อไม่เข้าใจเราก็สามารถหา หนังสืออ่านประกอบได้ไม่ยาก ในสมัยก่อนนั้น ไม่มีหนังสือประกอบ ไม่มีการเปิดอะไรดูได้ ต้องอาศัยอาจารย์อธิบาย อธิบายเราจะเกิดความเข้าใจในศัพท์บางตัว เช่นอนุศาสตร์ ให้อนุศาสตร์แปลว่าอะไร อะไรอย่างนี้เนี่ย เรา เขียน โน้ตเอาไว้ สามารถเอามาทบทวน ท่านทำอย่าง เป็นระบบ ท่านก็จะสนุกกับการเรียน การสอนนอกจากการสอนในตำราแล้ว เรื่องอื่นๆก็เป็นสิ่งที่ ควรปฏิบัติให้เกิดเป็นนิสัยเป็นในตัว เช่นการตรงต่อเวลา การตรงต่อเวลา อันนี้ถ้าเป็นราชการถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ แต่ถ้าไม่ตรงต่อเวลาก็ถือว่าท่านทุจริต ต่อเวลา ตรงต่อเวลา นี้เป็นการปฏิบัติ เป็นการศึกษาธรรมะ รู้แล้วปฏิบัติ ในรายวิชาอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ท่านกำหนดเอาไว้ ผู้สอนผู้เรียน ก็ต้องมีธรรมะ คือมี ความอดทน มีขันติ มีวิริยะความภาคเพียร ฟัง พิจารณา สงสัยถาม แล้วก็จดบันทึกเอาไว้ ทำท่านเนี่ยท่านจะเรียนหนังสือประสบความสำเร็จ แต่ความสำเร็จไม่ใช่ว่า เพียงจำได้นำไปสอบได้ แต่ความสำเร็จจริงๆก็คือว่าเราสามารถนำสิ่งที่เราเรียนนั้น ไปปฏิบัติแล้วเกิดผลลัพธ์กับชีวิตเรามากน้อยเพียงไร ทำให้ชีวิตเรามีความสุข ทำให้ชีวิตเรามีความเจริญ และเราสามารถ แบ่งแจกจ่ายความสุขความเจริญนั้นไปให้บุคคลอื่นได้ เราสามารถนำสิ่งที่เราศึกษาเราเรียนไปชี้แจงแสดงสอนบุคคลอื่นได้ อย่างถูกต้อง นี่เป็นการจรรโลงพระศาสนาให้มีความเจริญก้าวหน้า แต่ถ้าเรา ไม่ศึกษาไม่เรียนรู้ อาศัยคิดขึ้นเอง นำสิ่งที่คิดขึ้นเองนั้นไป สอน ไป อบรมไปกระจายให้บุคคลอื่น อาจจะถูก หรืออาจจะผิดก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องศึกษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในหลักสูตรการเรียนการสอนนี้ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส พระองค์ได้รวบรวม ขึ้นมาเป็นหลักสูตร อันนี้เป็นหลักสูตรพื้นๆของนักธรรม เมื่อผ่านนักธรรมตรีแล้วก็ศึกษานักธรรมชั้นโทก็มีความละเอียดขึ้นไปอีกจนถึงนักธรรมชั้นเอก นี่เป็นการศึกษาในแผนกธรรม และบาลี ที่เราจะต้องศึกษา นอกจาก นั้น ก็มีการศึกษาในสายสามัญ แยกออกไปอีก จนถึงระดับมหาวิทยาลัย การเรียนการสอน ก็มีความ ละเอียดและแตกต่างกันขึ้นไป ฉะนั้นของเรา สนใจ ในนักธรรมนี้เป็นหลัก ส่วนใน รายละเอียดหรือวิชาเสริม อันนั้นเราก็สามารถศึกษาได้ เป็นความรู้รอบตัว ซึ่ง ในฐานะเป็น เจ้าอาวาส และในฐานะเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่านทั้งหลาย ก็จะ อธิบายธรรมะ ซึ่งบางครั้งมันมีนอกเหนือจาก หลักสูตร ที่กำหนดเอาไว้ เป็นความรู้พิเศษขึ้นมา เป็นช่วงๆ ฉะนั้นก็ขอ ให้ ท่านทั้งหลาย ทั้งผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ ทั้งผู้ที่ ฐานะเป็นนักศึกษา จงตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ของตน สุดกำลังความสามารถ เป็นการถวายเป็นพุทธบูชา อันนี้ถือว่าเป็นการ รักษาพระศาสนา ให้เจริญมั่นคงถาวร เป็นความดีความงาม เป็นมงคล เป็นบุญเป็นกุศล ต่อทั้ง อาจารย์ผู้สอนและนักศึกษานักเรียนผู้เรียน นะ ฉะนั้นในฐานะเจ้าอาวาส ในฐานะเจ้าสำนักเรียน จึงขอเปิดการเรียนการสอนนักธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ บัดนี้